ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาสายเด้อจ้าเด้อ งานเร่งงานด่วนเข้ามานะจ้าเนาะแอดมินเร่งงานให้เฒ่าแก่ ทำงานพึงประเสร็จท่านผู้ชมเฒ่าแก่กะจักเป็นหยังดอกขนาดวันอาทิตย์ก็ยังสิมาเอางานด่วนอยู่ เร่งงานให้เฒ่าแก่พึงกระเซ็ดท่านผู้ชม เอา ฝ่าวเร่งละกะมาลงแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่เนาะจ้ะเนาะ หลายท่านก็คงสิรออยู่ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้ออยู่แต่ในบ้านท่านผู้ชมบ่มีวิวให้ท่านผู้ชมเบิงเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิออกไปถ่ายวิวให้เบิงอยู่ดอกนะจ้าเนาะ เบิงยาสีฟันกาแฟไปก่อนท่านผู้ชมบ่มีวิวเนาะจ้าเนาะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจยาสีฟันกาแฟก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อสำหรับยาสีฟันกาแฟมีพร้อมส่งตลอดเด้อจ้าเด้อแต่ว่าสบู่อีพ่ออีแม่พี่ๆรอก่อนเด้อจ้าเด้อยังบ่ทันได้มีของเด้อท่านผู้ชมสั่งไว้บ่ได้เด้อจ้าเด้อสบู่ ให้แอดมินหน่อยเอามาก่อนจังสิสั่งได้เพราะว่าบ่รู้ว่าสิได้สูตรใดมาเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ครีมท่านใดที่สั่งจองไว้แอดมินหน่อยจัดส่งแล้วเด้อจ้าเด้อสำหรับครีม จัดส่งเรียบร้อยแล้วรอรับ ที่บ้านได้เลยเนาะจ้าเนาะสำหรับครีมฝาขาวท่านใดที่สนใจครีมตอนนี้มีของพร้อมส่งเด้อจ้าเด้อสำหรับครีมฝาขาวตอนนี้มีของส่งแล้วท่านผู้ชม โทรเข้ามาสั่งได้เลยสำหรับครีมมีของพร้อมส่งแล้วเด้อจ้าเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เป็นจังใดโชคหมานกันบ่ อีพ่ออีแม่ก็ โชคหมานอยู่นะจ๊ะเนาะ คงสิโชคหมานกันอยู่ เด่น4และ5วิ่ง5รูด5หาบ่มีคู่จับเด้อจ้าเด้อ หาในตารางบ่มีคู่จับเด้อจ้าเด้อเข้าไป6ชุดเด่นเน้นเจาะ97รอบพิเศษ แอดมินดีใจกับทุกทุกท่านที่ถือเด้อจ้าเด้อดีใจกับทุกทุกท่านที่ถือ อย่าลืมทุกครั้ง ที่แนวทางตัวเลขเขาแล้ว ลงทุนไปแล้วได้แล้วคือหยุดนะคะ เห็นบอท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ มาแค่คู่เดียวเท่านั้นหลายท่านเพิ่นก็ไปต่อ เลขในตารางกับบ่มีคู่จับบ่มาเด้อจ้าเด้อหามากก็จริงอยู่แต่ว่าบ่มีคู่จับเนาะจ้ะเนาะ ไม่มีคู่จับในตาราง ท่านใดที่รูด เปอร์เซ็นต์ก็ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสำหรับท่านใดที่วิน บ่ได้เด้อจ้าเด้อ ได้รอบเดียวคือรอบพิเศษเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะมาสายแล้วเบาๆยาวดอกท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2566 เลขจับวินนะคะ 903478 นะคะ เลขจับวินนะคะ เด่น 9 และ 0 วิ่ง 9 รูด 9 นะคะ 6 คู่เด่น 93 94 98 03 08 และ 37 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสำหรับแนวทางตัวเลขนะจ๊ะเนาะระวังเบิ่นเด้อจ้ะเด้อศุกร์เสาร์อาทิตย์ระวังเบิ่นเมื่อวานนี้ก็เบิ่นหลายคู่เด้อจ้ะเด้อ เน้นพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดเน้นย้ำเด้อจ้ะเด้อได้แล้วก็คือหยุด ถ้าตัวเลขยังบ่มาก็สามารถทบทุนต่อได้เนาะจ้ะเนาะทบทุนต่อได้ แต่ได้แล้วคือหยุดนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งช่อง YouTube โชคดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อเฮงๆรวยๆปังๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ